โอ้ ดอกนี้ยังงามเลย โอ้ อยากมืดแหน่จักหน่อยเด้อ เพิ่นไก่น้อยมาแต่เช้าๆ พุ้น เห็ดปวกตาบ มันมาแล้ว
ว่านขยางมากอยู่
โอ้ อยากมืดแหน่จักหน่อยนะ มันบ่ทันได้แจ้งปานใด ดอกแรกแหกหมานของเฮาจ้า
หาหมู่มัน
หาหมู่มันอีก
หาหมู่แถวนี้ล่ะ
ตั้งเทอเลออยู่เนาะ ว่าแม่นเห็ดอันกินบ่ได้เด้เมื่อกี้นี่ เห็ดก็มีแต่ดอกน้อยๆ แน่ๆ ดอกจ้า พ้ออันเห็ดปวกตาบดอกหนึ่ง แม่นบ่
มันเห็ดเหลือง
อ๋อ เห็ดเหลือง วันนี้พากันมาแต่เช้ากับไอ้น้อย ยังมืดๆ อยู่เด้นี่ แต่ว่าอยู่ในอันนี่มันอยากแจ้งซื่อๆ แต่ว่าความจริงเนี่ยอยากมืดอยู่ค่ะ
กำลังสิแจ้ง
กำลังสิแจ้ง
เอากล้องปูกล้องมาเลย
แม่นอีหยังนี่ อยู่ใต้ๆ นี่ มันเห็ดอีหยังด้วยนี่ เห็ดอีหยังนี่ โอ้ มันแตกมันหมดแล้ว โอ้ย แนวมันไปไต่เนาะ
บ่แม่นติ
แม่นบ่
เห็ดนะ
เห็ดเบื่อ
ฟ้าดอกใหญ่สุด
มันถึงน้ำฝน เห็ดเผิ้ง เดี๋ยวนะ นั่นๆๆ แม่นบ่ นี่ๆๆ เปิดแฟลชเอาได้จ้านี่ เว้าแฮงก็บ่ได้ จะตัดขาหมด เออ มา เอาไว้ให้ละ ได้บ่
ผูมาแล้ว
เออ มันจะเกิดอันนี้แล้วเนาะ แม่นบ่ แดงๆ ทางพุ้นวะ
หมอนำ
เออ ดอก
อิ่มน้ำ
อิ่มน้ำคัก
ใช่ ใช่
นั่นไง ใต้ต้นไม้
อิ่มน้ำอ้วนๆ หนักๆ
ฝนมันนั่น ฝนมันตก ตกมืดคืน เห็ดก็มีแต่ดอกหนักๆ เห็ดอิ่มน้ำโพด ยังบ่ทันได้แจ้งดีปานใดเด้อจ้านี่ พุ้นแม่นยังดอกหนึ่งพุ้นขาวๆ แม่นบ่
ดอกยังติดนี่อยู่
เน่าบ่
บ่ พุ้นน่ะ
ติ
ตีนแข็งคือดีคือหยัง สดๆ จากป่า
นี่ดอกหนึ่งพี่
เฮ้ย
พี่ น้อยๆ
โอ้ย
รูปยังว่า เป็นแต่มีเห็ดปวกคัก รูปบุบโลด ดอกน้อยแฮงตัวนี้
อีมัน ดอกสิ
แม่นบ่ พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ หมุนป้าน้ำดอกนี้
อ้วนครับ
ออกทางเก่า ที่จะหนาวเลยแมว
เต็มหัวเลยน้ำ
ขายาวๆ ตั้งอยู่ต่อหน้าเจ้าแม่นหยังดำๆ พู้น อยู่ตอไม้น้อยๆ พี่ เฒ่า น้อยๆ พี่ สามดอกเลย ย่างๆ ไปต่อหน้าเจ้าก่อน พู้น เดินตรง ตรง ก้ม ดอกยาวๆ ดำๆ มันดอกหยัง บ่ได้เห็นบ่ พี่ เอ้ย อยู่พี่มี กำลังออกเลยจ้ะ เห็ดชนิดนี้ มุ่นบ่ พี่ดอกหนึ่ง ยับเข้ามาได้บ่ อุ้ย มุ่นหมด พี่
มันถึง
ยับนะ ยับได้บ่
หนาม
หนาม เอา เคลียร์หนามไปให้
เอาส่วนนะ
ต้องเอานี่ส่วนเอา ได้บ่เนาะนี่เนาะ ก็ออกมา อ่ะ นี่ดอกหนึ่ง หนาม เจ้าไปเข้าทางหนาม เอ้า มาได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ อย่างงามเลย
กิน
กินได้บ่เนาะ จ้ะ ให้ก็จับเอาก็ได้ โอ้ย ได้บ่ ถืกขาขาด
บ่
ถืกขามันหัก
มันอยู่ในโพนเลยโพด
มีหมู่อีกบ่ มันมาเกิดนำจอมปลวกเด้ พี่ หมู่มันอยู่ไสล่ะบัดนี้
โอ้ย หมู่ตัวนี้
เออ อ้าย บานจนบานเลยเนาะ เบิ่งนี่ พุ่น อุ้ย นี่ดิ นี่ดิ อุ้ย เปื่อยหมดไอ้น้อย
ฮะ
พี่เปื่อยหมด พี่
เออ
นี่ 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 นี่
อันนี้ก็อย่าเปื่อย
เออ เปื่อย ได้บ่
ว่าได้ มันเป็นเสียเห็ดเด้อ โยนไป
โอ้ย เอาไป มันถืกฝนแล้ว อันดอกอันเห็ดเปื่อยหมด เมื่อวานนี่เฮาย่างมาอยู่เด้ เฮาหันบ่เห็น
ไปเราฝนนะ
เออ
โอ้ย ขาอันว่านี่
มันจะนี่เนาะ มันจะถืกน้ำฝนแน่จักหน่อย
ใส่ดิ เนี่ย โอ้ย เขามัน
เขาเจ้าได้แต่เห็ดปวกเต็มตา อู้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ อีหลีน้อย เห็ดปวกแดงมันใหญ่ใหญ่
โอ้ พูนนี่ป่า
นี่อยู่ป่าบ้านนี่ บ้านโคกประคำนี่
ไหน
บ้านโคกประคำเพิ่นบอก
เอ๊ะ เขาเจ้าฮู้หม่องมัน เขาได้เห็ดปวกของมันเห็ดแดง
แหมดอกหนึ่งอยู่กลางทางเลย เห็ดอันนี้คนบ่ค่อยอยากเอาปานใดดอก เขาเจ้าฟ้าวฟั่งแต่นำเห็ดปวก เห็ดปวกหลาย เฮาพ้ออันใดเฮาก็เก็บไปหมดล่ะ กะต่าเฮาใหญ่ซื่อๆเด้ เว้าพื้นดอกเห็ดน่ะก็ใหญ่เติบอยู่เด้ เขาเจ้ามาเอาไปบักหลาย มีแต่ดอกส่ำนี้ล่ะจ้า เบิ่งนี่ ดอกเห็ดแหม มีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้ก็เห็ดปวก ปวกแดง เห็ดปวกแดงข้างล่างนี่ก็หลายอยู่ จ้า มื้อนี้เพ็ญกับไอ้น้อยสิกลับบ้านแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ